สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับเรา2องคนแม่ลูกแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะน้องฟ้าใสนะคะจะมีเพื่อนๆมาเล่นที่บ้านนะคะเราเก็เลยพาการไปช้อปปิ้งอาหารนะคะว่าจะทําอะไรให้เพื่อนกินเย็นนี้แล้วก็ุูงนิชเช้านะคะวันนี้ก็ไปซื้อของมาแล้วคุณผู้ชมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าคนเยอะ วุ่นวายมากก็เลยซื้อของใส่รถมาแล้วเดี๋ยวจะตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวแม่จะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าน้องกับเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างแล้วแม่ทำอะไรให้เพื่อนอชาวอเมริกันทานนะคะรอชมกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเด็กๆก็มากันแล้วนะคะสองคนเรเลนกับชื่ออะไรนะอีกคนหนึ่ง อะไรย่าๆนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณแม่จำไม่ได้ตอนนี้ก็เล่นกันอยู่ในห้องฟ้าใสาเสียงดังกรี๊ดกราบปิดปากปิดปากคุณผู้ชมนี่กะตุกฟูกุตุวูนะคะไม่รุนก็คุยกันเนาะเสียงดังลงมาข้างล่างแม่ก็นั่งพักเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะพาไปไว่ายน้ำค่ะคุณผู้ชมพาไปออกกำลังกายนิดนึงเห็นว่าคุณยาเลนจะพาทาไอศครีมเชอร์เบ้นะคะ this is what I want t o s h a r e help with, please. So we're gonna put in a layer of ice, maybe like two or three scoops of ice, and then we're gonna put on some salt, okay? I think t h a s gonna be fun. e o k a y l l it's just like that. Nice. คุณผู้ชมคะเด็กๆหิวนะคะวิกกี้ก็ไม่ไดเตรียมข้าวกลางวันเตรียมแกะแต่ดินเนอร์แล้วก็เบรคฟาสต์พวงนี้นะคะปรากฏว่าหิวก็เลยจัดมาม่าให้คนหนึ่งจะกินมาม่าเผ็ดนะคะส่วนอีกคนจะกินมาม่า หมูสับรอดูนะคะว่าเขาจะกินกันได้หรือเปล่าเอาแบบนดวน And you eat spicy, right, guy? I yeah. eat spicy. Okay. Go up there. I, I go up there. think you are, Veronica, uh, you look like a sweetie. Oh, well done. <laughs> you want chapstick or just chopsticks? Just one. I have to. Okay. Wait, is that one mine or hers? Because you are. Oh. Wait. Hers. <laughs> oh. <laughs> <laughs> kind of funny okay sweetie make mm -hmm. sure you like legs hold on they're gonna be your next, sweetie can i have chopsticks yeah i have thank you you're welcome one time i ate with chopsticks Rena, you have this one before, right? No, I've never had it before. I've seen this people... one, extra spicy. i see people on mukbang do it though. Yeah. They look really good. We'll see. They also like to do the. A... My favorite kind of noodle black bean noodles. Mm -hmm. Black bean though? I never tried. It's good. Mm -hmm. I have black bean cut noodle one time, it was good. Uh, this one first, she can't handle it, it because too spicy for her. Mm -hmm. Is there water? Yeah, the, the glass over there and the water you can. Give me first. So I have to try. You want to have mm -hmm. Okay. I got you. Thank you, thank you. Nice. Hi, Diana, you, okay? you want Okay. We have sprite, guys. So that if you want. Oh, I made a power cup on I mean, you. You're up. Oh, my God. Daddy, oh, gonna die. คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็จะกําลังจะทำอาหารเดนเนอร์ให้เด็กๆนะคะก็จะทําเป็นต้มยำกุ้งทําเป็นต้มยำกุ้งนะคะกุ้งล้างเตรียมเรียบร้อยแล้วแล้วก็คับผัด เล่นกันอยู่ข้างบนนะคะยังวะสี่ส,สามใส่สสผักชีนะคะแล้วก็ใบอะไรเนี่ยใบอะไรทุกอย่างลืม ปาดชีใบเลี้ยปากชีใบเลี้ยดูซิว่าเด็กฝรั่งจะกินได้ไหม ทำเป็นน้ำข้นนะคะเพราะฉันใส่นมสดลงไปเติมน้ำมันเลี้ยงคุณผู้ชมในขณะที่เราเตรียมขับผ่านใส่แครอท คุณผ <laughs> ู้ชมคะตอนนี้เด็กๆก,ก็ทานข้าวกินของหวานเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ อสองคนนะคะวิกกี้กับคุณเลนพากันไปส่งที่บ้านแล้วนะคะก็คือพ่อแม่เขาให้เอาไปส่งไทยที่บ้านด้วยนะคะก็ไปส่งสองคนแล้วก็เหลือหนึ่งคนนะคะก็นอนกับน้องฟาใสายคืนนึงนะคะพรุ่งนี้เที่ยงบ,บ่ายนั้นแหละค่ะถึงจะบอกให้พ่อเขาพ่อแม่เขามารับนะคะก็วันนี้ฟาใสายมีเพื่อนเล่นสนุกสนานกันใหญ่เลยคุณผู้ชมแม่ก็เหนื่อยนิดนึงทำกับข้าวดูแลเด็กนะคะแล้วก็ พากันไปไว่ายน้ําที่เออที่เขือนนเข่อนนะคะว่าเขื่อนนะคะน้ําสกปรกเขื่อนที่เราเคยไปนั่นแหละค่ะรู้สึกว่ามันจะมีเหมือนมีสาหร่ายแล้วมันเป็นมันมันตายอะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะแล้วก็ทําให้น้ําเป็นพิษนะคะคนก็เลยไม่กล้าเล่นแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็เตือนว่าจะไปเล่นมันอันตรายเพราะฉะนั้นก็เลยพากันไปอีกเขื่อนนึงปรากฏว่าอีกเขื่อนหนึ่งปิดค่ะ สุดท้ายก็ต้องมาเล่นน้ําหลังบ้านอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็เด็กๆขอให้ได้ลงน้ำนะคะเล่นการสนุกเลยนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น้องอสาสัยมีความสุขนะคะหลังจากไม่ได้เจอกันประมาณ3ามกับสเดียวแล้วค่ะคุณผู้ชมกับเพื่อนสนิทของเขานะคะยังไงก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ดีๆวันหนึ่งของน้องนะคะจากที่ไม่ได้เจอเพื่อนเลยคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่น่ารักน่ารักนะคะดู ความน่ารักของเด็กๆนะคะยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปสนุกๆเังมีอีกเยอะนะคะวันนี้ลาไปก่อนแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ